เอาละครับมาฟังกันตึมกันครับ
วิทยาสาว เชิญเชิญ
เฮ้ย เฮ้ย เอาเต้นเต้นเต้น
ไม่เอา
เอา
โอ้ยเสียงอย่าง
ฟังกันเติมครับฟังกันเติม
รถโยกดูดูทางดูทาง โอ้ยฟังแต่เพลงก็ดูทางเลยคอยดูเด้อ โคตรเสียวอ่ะ โอ้ย โอ้ย อย่างโหดอ่ะ
เสียวมากเลย
โอ้เสียว
สุดยอดสุดยอด
รามันเริ่มนะดูคลายมาได้เด้อแม่เด้อ กันนาเตรียมมาสรกราวก็ยงดาวอีสานตายมาเยินทุกฟังบูมนายช่วยเชียร์ช่วยชม
โอ้ยอยู่งี้มันทั้งวันนะ
โนเนียงกระหม่อม
ไม่เหนื่อยอ่ะมัวแต่ฟังเพลงอ่ะ
ชมจะเตรียมสรกเตรกเมเย เจอเจอ
โอเคค่ะไว้มาตามต่อคลิปหน้าค่ะวันนี้ก็มาฟังเสียง
นาโกน
เพราะๆจากเครื่องเสียงของน้องนนท์นะคะ เส้นสายมันสวัสดีค่ะ
เอาฟอนฟอนเออ
โอ้ยเสียงแบบ
เป็นไงเสียงเป็นไง
สนุกอยู่ ม้าขาวอยากเต้นด้วย โยกตามเลยอ่ะ
เมื่อวานรถตกทางเลย
เนี่ย
ใครใคร
ผู้โซ่
ก็ในช่วงแรกไปแบบกันเตรียมเพื่อนบ้านในอีสานใต้ครับ
พ่อไปยังไงได้จอ
เสียวอ่ะ
เฉียดฉิวเฉียดฉิว
อย่างโหดอ่ะ
ทั้งวันนะพี่แบบเนี้ย ลงกันแบบนี้เลย
จะเต้นก็เกรงใจน้องนนท์กลัวน้องนนท์เต้นด้วย
เออเต้นเลยไม่ต้องเกรงใจ น้องนนท์ก็เต้นแล้วนั่น วน เอาเต้นเต้น เต้นเป็นเพื่อนน้องนนท์หน่อย
หอยหองตัวเวิงนารมมือจะนามกรอบเอวเนียงมินโอยบางน้องเธออยากนาเมเอาเนียงมินโอยบางน้องเธออยากนาคลาดขอบกระมอใจคลาดขอบกระมอตา
เสียว อยากเสียวอ่ะ
นาคลาดขอบกระมอใจคลาดขอบกระมอตาบางน้องเธออยากนา
อ่า
แต่พี่ว่าเพลงนั้นเต้นสนุกนะเนาะ
เมียสนาบางอาเพิ่ม บางน้องเธออยากนาเมียสนาบางอาเพิ่มดี โมเดลปลึงเปลียตาจ่าสระพางนาบาง
อะไรโอ้ตั๋ว
นาโจพนมนาเลพนมมัธยมจอพนมบางเลย
อ๋อก็แจกตรงนี้เปล่า
โอ้คนแจกตั๋วอยู่นี่
พนม
ครับ เขาจ้างคนเด็ก
อ๋อ
นาโจพนมนาเลพนมมัธยมจอพนมบางเลยพนมมาตโต ได้ยงพนมโอนแม่มาเส กถาตะเลงพงพากเมียนนางโอนโนเท บางเอ้ยบาง ตาเลงพงพากเมียนนางโอนโนเท พนมบางเมมาเส เอามาหาลาปาเด
ฝนตก
ตายตาย
ฝนตกแล้วครับ
ประกวดละนาอุ้ยเอ้ยตยดประกวดละนอรานออกนี่ ประกวดละนาอุ้ยเอ้ยตยดประกวดละนอรานออกบางเอ้ยเมื่อตาจะตรอกชั่วออมได้ยนนี่ กถาอิลักนาเมียนเพลงอีกจึงเป็นตามรอย กถาอิลักนาเมียนเพลงอีกจึงเป็นตามรอยอีกกอดเมียนตะไซ อีตะบงเมียนคลาทมเน ก็เดลเปียนเมจาก็ทำนายทายทาดี ก็เดลเปียนเมจาก็ทำนายทายทาว่าตึกลึกนาจ้องตลากระเพิ่มเกรนเสเป เชิญเชิญเต้าจังหวะประเริญบ้าง เชิญเชิญ
เอา
เอาอัดพี่โอ้โห
ใช่จ้า มาเรียมได้ดับสวัสดีตาใหญ่ มาเรียมได้ดับสวัสดีตาใหญ่กระยุกกดโนดาลจะไม่จบจบตาใหญ่เตียงบางเตียงบางกระมกเตียงบางกาบลองเตียงบางกระมกเตียงบางกาบลองกระดาษไว้โตจ้ามาเรื่องกันเรื่องอารมณ์กันนี่ อ่อยเมียนแต่ความสุขอ่อยเมียนเอ่ยแต่ความเจียอ่อยเมียนความสุขอ่อยเมียนแต่นอกความเจียก็ไว้เด็กกรุเดเรียเดลเมตรนี่ไงเนี่ยอ่อยยัวอาอ่อยยัวอ่อยบัวน้าสามเลยอ่อยยัวอ่อยยัวอ่อยบัวสามเลยคุณสมมาบทมาบารไม่ช่วยปกปักโนรักอาสาเมเอาวาสโรสเลงขัดเยืองอ่ะโนนาในเอาสโรสเลงขัดเยือง
เขาก็ไล่เทไล่ขึ้นไปอย่างนี้เหรอ
ว่าโนนากระเดงบานเฮยตา
ไล่ไป
จากสโรเตียงบางกระมุมเตียงบางกาบลองเตียงบางกระมุมเตียงบางว่ากาบลองเด่นเฮตาจากสโรอ่อยเรามือว่าเรือละกระดิ่ง
ไอ้นี่เขาเรียกว่าสติกเกอร์อะไร
นะแม่เน
สติ๊กเกอร์สกรีนครับนี่อันนี้
เนเอาเม
สามเอ็ม ครับ
ชาชา
แบบของนุ่นอันที่สะท้อนแสงอะครับ
ระนารุเมตาจะสโรจะสเรงไงก็ไอ้บ้านใบตู้ตรังตรัง ตั้งอารมณ์เนี่ยเด้อแม่เด้
ยังก็ปุ๊บอีกนะพี่
อ
เฮ้ย
เปรียงสบายใจเอบาง
ให้มีรอบเดียวนะ
<laughs>
เช็คเช็ค
อ๋อ
เราขยับจังหวะกันไปเรื่อยๆครับ
นี่เป็นทางอะไร
บางเอ้ย บางโอนสโรสเลงขาดเยงอ่ะ
เอาดินติดก่อน
โอละ บางเอ้ยบางโอนสโรสเลงขาดเยงอ่ะ ชาชา
คันนี้มันขับไม่นุ่มเหมือนของนอกเลยนะพี่คัดอะ
โอ้ยเจียโอ้ยละอาเด้อแม่เด้อ
ถ้าของนอกมันนุ่มกว่านี้
ของนอกมันนิ่ม
เฮ้ย
เฮ้ย
มีโยกแล้วครับ
อย่านะอย่านะ
อาเอ อาเอเอ
ถ่ายรูปก่อน
เอเอ เอเอ ในในคนเมียนปรี บาทบรมเฮยเฮตา ไงในคนเมียนปรี
ไม่เห็นรูปนนท์ตอนตอนที่นนท์แชร์เมื่อเช้ารูปนักเรียนอ่ะ
บาทบรมเฮ ยเฮตา ขัดสรองอาสเล
โคตรหล่ออ่ะ
ขัดยืง
ตอนนั้นในสาวเยอะไหม
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโซด
อย่างอย่างหล่ออ่ะแล้วก็
ี เตียงแม
โอ้ตอนนั้น
่เตียง
แต่งฟีโน่
ผม
เอว
ใช่ไหม
ผมคุยแบบเยอะมาก
เตียงบางกระมุมมาเตียงบางกันลาเม
เหรอ เออตอนนั้นน่ะคุยอย่างเยอะมาก
ก็เตียงเม
อ่า
เตียงเอวเตียงบางกระมุมมา
แต่ ก็เลิกแล้ว
บางเ
เออเลิกแล้วเลิกแล้ว
รักรักใครคนเดียวแล้ว
ผมเป็นคนแบบรักคนเดียวนานแล้วอ่ะ ถ้าตอนไม่มีแฟนก็จะคุยหลายคน แต่ถ้ามีแฟนอ่ะจะรักคนเดียว
แต่ ก็คือเลิกแล้วใช่ไหม
ครับ
อืม ตอนนี้ก็คือยึดติด คนเดียวแล้ว
ครับ
ดีมากดีมาก
ไม่ผมยึดติดคนเดียวมาตลอดเลย แต่ถ้าไม่มีแฟนอ่ะ จะคุยเยอะจะคุย คุยเฉยๆอ่ะไม่ได้คบอ่ะพี่
อ๋อ เออ
แต่พอมีแล้วก็เลือกแค่คนเดียวใช่ไหม
ใช่มีแล้วก็เลือกแค่คนเดียว
โอเค
น่ารักมากเลย
อย่าลืมจอดนะ
<laughs> อย่าลืมจอดนะ
เดี๋ยวจะไปดูรถแมคโครติดลมต่อไปไหม
ที่ไหนอ่ะพี่
ห่างจากนี้เจ็ดสิบกิโล
จะอยู่อำเภออะไร
ไม่รู้ว่าอยู่อำเภออะไร
รู้แต่ว่าจับ จี พี เอส ไป
อืม
อยากไปอยู่พี่
นี่นี่ นี่เขาส่งรูปมาให้ดู
มีแต่
ใช่ไหม
โอ้จมลึกอีกแล้วอ่ะ
โอกาสหน้าเจอกัน
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
น้ำอ่ะกินบ้างนะ น้ำเติมน้ำมันเยอะเกินน้ำน้ำจะเต็มแล้ว
เอาละลาน้องนนท์ไปก่อนครับโชคดีครับบ๊ายบาย
<laughs>
มานั่งรถเล่นกับน้องครับไม่มีอะไรมาก ไปแล้ว
สติกเกอร์ตัวใหม่เราเปลี่ยนเป็นสีอะไรนะ เพิ่งสังเกตนะ
โอเคครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ